สวัสดีครับ วิถีไทบ้านครับ โอ้ พี่น้องเคยเห็นบ่ครับ เห็ดเหง้าโพธิ์ เออ เออ นี่ครับ หลายหลาย อืม มันกินได้บ่ล่ะเห็ดอันนี้ เออ นี่ครับ ดอกงามงาม ไปแกงคือสิแซ่บเนาะ โอ้ย นี่ครับ อยู่ใต้ต้นโพธิ์ ต้นใหญ่เลย อืม ต้นโพธิ์ต้นบักใหญ่เลยครับ ด่า เอาคือมีเห็ดเกิด เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดอิหยังอันนี้ เออ เห็ดไตเบี้ยบ่ กินได้บ่ฮึเนาะ โอ้ย แต่ละดอก พู้นน่ะ เออ โอ้ ดอก แข็ง แข็ง แข็งดีดี เห็นไหมพี่น้อง เนาะ ผู้ใดรู้บอกเลยเด้อ ว่ามันกินได้บ่ เห็ดเหง้าโพธิ์ หรือเห็ดต้นโพธิ์ เออ มันมีหวยบ่ฮึเนาะ <laughs> เอาส่ำนี้ล่ะครับพี่น้องครับ อืม หยอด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  เออ โอเค เห็นไหมครับพี่น้องครับ เห็นไหม เต็มเลย คันเก็บนี่ คันกินได้นี่ ได้พอแกงเลยเด้ครับนี่ มีแต่เหง้าใหญ่ๆ เห็ดเกิดอยู่ต้นโพธิ์ครับ อืม ตึงเงิดบ่ มึงเคยเห็น หัวก็เคยเห็นนี่แหละ จักเห็ดอิหยัง เอ้ย ดอกงาม ต้องไปแกง